สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาซ่อมสายจะมาซ่อมสายนะ <laughs> มาซ่อม ไม้ นี่ครับ ไม้เขาเรียกไม้เสา เสาเต็นท์นะครับ อ่าเสา เสาเต็นท์ที่นอนนะครับ นี่ก็ มันเป็นเต็นท์ขนาดเล็กนะครับ ก็สมัยนั้นก็ซื้อมาเมื่อปีเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณปีห้าหนึ่งครับ โอ้นานครับ ห้าหนึ่งก็เกือบประมาณละกี่ปีนะครับสิบสองปี สิบปี <laughs> อ่า ถ้าห้าศูนย์ก็ สิบสามปีอ่า อันนี้ก็ประมาณสิบสองปีครับนี่ครับสิบสองปีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่านานๆก็ ไปกางเต็นท์นอนสวนทีนะครับ แต่มันมีปัญหาว่าเจ้านี้ทนครับสะผ้าใบนี้ทนมาก แต่เจ้า ขามันไม่ทนครับ ขามันแตกครับ ขามันแตกเราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็จะใช้พวกนี้ละพันละครับ นะครับ ขามัน มันบอบบางครับ พวกพวกของราคาถูกนี่ ถ้าพักพวกยืมไปนี่ กลับมานี่ ของที่เราใช้ไปนะครับ กลับมาไม่เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมเพราะ เขาใช้ไม่เหมือนกันครับ มาแตกนู่นแตกนี่แล้วครับ เราก็ต้องมาซ่อมเอาครับ แต่ตอนเมื่อคืนนี่เราไม่ได้เช็คนะครับ เราก็อยู่ในถุงนั่นแหละครับ แต่ลองตอนที่เรามาใช้จริงๆครับอ้าวแตกเสร็จแล้วครับ แล้วก็น็อตพวกนี้ชอบหายนะครับ นี่ นี่ไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่น็อตตัวนี้นะครับ บูทตัวนี้นะครับ มัน ถ้าไม่อยากให้หายแล้วก็เอานี่นะครับ ดึงสายพวกไนล่อนเข้ามาแล้วก็ ผูกให้เขา เขาเรียกมัดนะครับทำให้ปมมันใหญ่ๆครับ ถ้าปมมันเล็กนี่มันหายแล้วครับ ตัวนี้นะครับ หลุดหายไปเลยแล้วหาหาหา หาซื้อไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องซ่อมหาวิธีการว่าจะซ่อมอย่างไรนะครับ เอามาใส่ใหม่เลยแล้วครับ มันหายไปคงไม่มีขายแล้วแบบนี้เหล็กแบบนี้นะครับ บุตแบบนี้นะ เดี๋ยวเราต้องผลิตขึ้นมาเองครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลิตอย่างไรครับ แต่ตอนนี้ ต้องเอาตัวนี้สกอตเทปพันก่อนครับ พันให้ เพราะเขาแตกครับแตกมาเยอะเหมือนกันครับ ก็ระมัดระวังครับ เพราะพวกจะยืมเต็นท์ไปนะครับ เวลากลับมาต้องมาเช็คต้องมาแกะออกนะครับแกะออกแล้วก็เช็คดูครับ ว่า ขานี้มาครบไหมนะครับ แล้วก็หมุดมันมีหมุดยึดอีกนะครับหลักหมุดนะครับ สี่ตัวครบไหมนะครับต้องต้องแกะเช็คครับ ทำไมอย่างนั้นเราอยู่ในในถุงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ในถุงแบบนี้ปั๊บเวลาเราจะไปใช้งานจริงๆปั๊บ ไปกางเต็นท์จริงๆปั๊บ ทีนี้เรากางไม่ได้นะครับ เพราะไงครับหลักหมุดหายบ้างนะครับ แล้วก็เสาอันนี้มาไม่ครบบ้างนะครับเรา ถ้าเกิดมีเสาเดียวไม่ กางก็ไม่ได้ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับถ้าครับพวกที่ยืมไปนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ <laughs> ไอ้คนยืมไปในบางครั้ง เขารีบเก็บนะครับ รีบเก็บเพราะอะไรครับไปอยู่บนดอยบางครั้งฝนตกครับผมเคยเจอครับ อตอนอยู่ข้างล่างใน เดือนนี้เดือนตุลาใช่ไหมครับไปนอนเต็นท์เดือนตุลาแต่อยู่อยู่พื้นราบเนี่ยฝนไม่ตกครับ แต่ไปอยู่บนเขาฝนตกนะครับ ฝนตกตอนตอนตอนรุ่งสางนะครับทีนี้ก็รีบเก็บรีบเก็บแล้วอุปกรณ์ อุปกรณ์มันก็ มาไม่ครบนะครับ บางครั้งมันก็ แบบนี้หักชำรุดอย่างนี้นะครับนี่ผมก็ต้องมาซ่อมนี่ครับ ถ้ามันซ่อมได้ก็โอเคนะครับดีอยู่ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้มันหาซื้อไม่ได้ครับ ขาพวกนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด เอ เนี่ยเป็น เต็นท์ที่ราคาแพงๆนี้ คิดว่าน่าจะมีนะครับแต่พอดีมันของราคาถูกนะครับนี่ ที่สมัยนั้นนะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันสองร้อย ราคาสามร้อยว่างั้นเถอะสองร้อยเก้าเก้า ราคาสามร้อยถ้วนว่างั้นเถอะ มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะ พันปลายเงี้ยพันไม่ได้ตรงปลายเนี่ยพันไม่ได้เพราะมันมันสวมกับเหล็กบูทเหล็กนะครับต้องทิ้งไว้ เช็คก่อนครับว่าได้เปล่า อ่า เมื่อเขาได้อย่างนี้แล้วเราก็จะ เอาเจ้า พวก นี่นะครับ เป็นกระดาษพันอีกรอบนะครับ ว่าเขาจะสำเร็จไหมครับ อืม จากตรงนี้พันเข้าไปครับพันอีกรอบหนึ่ง น่าจะใช้ได้นะครับผมว่านะครับ นี่ครับการซ่อมครับ สำหรับเสาที่มันแตกนะครับ แต่ใช้กาวไม่ได้ครับผมเห็นรอย รอยมีกาวแล้วครับ กาวร้อนนะครับ เห็นรอยกาวร้อนนะ ใส่ ผมคงไม่ได้ซ่อมคงใส่ไอ้เพื่อนยืมไปมันใส่กาวร้อนคงไม่อยู่แล้วครับ อืม แต่ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ใช้วิธีนี้น่าจะน่าจะสำเร็จครับ น่าจะเพิ่มความแข็งขึ้นนะครับ อ่าเราซ่อมกันแบบนี้ครับถ้าเกิดมันแตกนะครับ สาเหตุที่มันแตกคงจะมาจากที่ว่า ตอนเก็บนะครับตอนเก็บปั๊บทีนี้เรารีบนะครับ เอาคงจะไปเอาเท้าไปเหยียบเข้านะครับ เพราะมันเล็กนิดเดียวครับ เท้าไปเหยียบปั๊บมันแตกเลยครับ น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่มันก็แข็งน่าดูนะครับมันก็ไม่แตกง่ายๆถ้าถ้าไม่ถ้าเราไม่เอาเท้าไปเหยียบนะครับ อ่าน่าจะใช้ได้ครับ เริ่มเริ่มเริ่มแข็งแล้วครับ อ่าเริ่มแข็งครับโอ้ใช้ได้ครับแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าเขาแตกก็ซ่อมแบบนี้ครับ สำเร็จครับท่านผู้ชม อ้าวไอ้เจ้าตัวนี้สำเร็จไปด้วยดี อ่าทดสอบความแข็งแรงดูครับลองลองดัดดู เอามือดัดดัดดูครับ โอเคครับใช้ได้ครับแข็งครับ ต่อไปนี้เจ้าตัวนี้ผ่านไปครับ อ่าเวลาเขาแตกพันอย่างนี้อาใช้ได้ ต่อไป มีเจ้าตัวนี้คือบูทมันหายครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ บูทอ่านี่คือมันมีหัวบูทอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ไอ้เจ้าตัวนี้คือหัวบูทเหล็กแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ แบบนี้เสร็จแล้ว ปลายตรงนี้ อ่า นี่เจ้าตัวนี้ครับนี่แหละมันหายไปนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ไม่มีไม่มีเหล็กบูทนะครับหายไปเราจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนนะครับ หาวิธีการนะครับ เอาตัวนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเหล็กในดำบ้านเนี่ยว่าจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมคงจะ มาต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมไปหาวัสดุอุปกรณ์ก่อนครับ แต่เจ้าตัวนี้ถ้าขามันแตกก็ถือว่าสำเร็จแล้วพันแบบนี้นะครับ พันด้วย เทปตัวนี้แล้วก็ มาจะตัวนี้รอบสองนะครับสำเร็จครับแข็งเปี้ยกแล้วครับ เอาเราไป ดูครับว่า เดี๋ยวผมไปหาวัสดุอุปกรณ์ก่อนครับว่า มีอะไรบ้างที่จะทดแทนบ้างนะครับ <laughs> ตอนนี้ใช้สายโมย่าแบบสายครับไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วครับ ใช้เขาเสียบัง <laughs> มาต่อคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม ผมได้มาสองอย่างครับนี่คือปากกานี่ครับ กับแจ็คไมโครโฟนนะครับ ในสองตัวนี้ผมน่าจะเรียกกับตัวนี้ครับอันนี้มันบอกบางครับ แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ปากกาน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมลองทดลองสอดสอดเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า นะครับมันผ่านนะครับใส่ได้ปากกาใหญ่ๆหน่อยนะครับใส่ได้ ถ้าไปหน้างานจริงๆก็น่าจะใช้ได้แต่เจ้าตัวนี้มันแข็งแรงครับ เป็นขาไมโครโฟนเออไม่ใช่ขา <laughs> แจ็คไมโครโฟน ไหนลองมาชำแหละดูครับแต่แจ็คตัวนี้ใหม่นะครับใช้ได้นะครับ แต่เราก็จะสละเสียอันหนึ่งครับ ผมซื้อมาราคาประมาณห้าสิบบาทนะตัวแค่นี้ครับแต่ของใหม่นะครับผมได้มาแล้ว นี่ผมก็จะมา ชำแหละดูครับ เอาก้นเขาออกก่อนครับอ่า ชำแหละก้นเลยครับ ว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงครับ ถ้าใช้ได้ก็ วิเศษมากครับ ผมต้อง ใช้คัตเตอร์ คัตเตอร์เฉือนแล้วครับ แข็งไหมครับโอ้แข็งครับแข็ง อ่าลอง ลองดูครับ ลองชำแหละดูครับว่า เขาจะใช้ได้ไหมนะครับ ดูข้างในเดี๋ยวผม ต้องหมุนออกก่อนครับ หมุนได้หรือเปล่า ดูก่อนนะครับ จริงๆน่าจะชำแหละได้เนาะ ต้องหัก หักตรงนี้ออกกันเลยครับหักได้ไหมครับ หักได้ก็ดีครับเพราะเราจะได้สอดพวก หักได้ก็ดีครับเพราะเราจะได้สอดอะไรครับ อ่า สอดได้สอดได้ เออมีความหวังครับมีความหวัง มันเป็นมีรูแล้วครับมีรูแบบนี้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะ เอาแกนเขาออกครับ ต้องทะลุแกนครับหาวิธีทะลุ น่าจะน่าจะทะลุได้นะครับ ทะลุเขาออกมาให้ได้ครับ เริ่มออกมาแล้วครับ เดี๋ยวบาดมือ เดี๋ยวข้อครับ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า จริงๆน่าจะออกได้นะครับเพราะว่าตัวเจ้าตัวนี้นะครับ ปกติมันออกได้นะครับ อย่างนั้นถ้าออกไม่ได้เราจะสอดสายเข้าได้ยังไงนะครับ เริ่มออกมาแล้วครับพอมีทางแล้วครับ พอมีทางแล้วครับ ติดดีจังเนาะ อืม จากตรงนี้คือผ่านแล้วครับจากตรงนี้นะครับ ทุบไปทุบมาจะเริ่มบี้แล้วครับ ครับผมต้องหาวิธีเอาตัวนี้ออกให้ได้ครับ จะได้รู้โครงสร้างด้านในเขาเป็นยังไงนะครับ ออกยากมากครับ แต่ตัวนี้มันได้อยู่แล้วครับ มาดูไซส์ตัวนี้นี่ผ่านครับเนี่ยครับ นี่ครับใช้ได้เลยครับตัวนี้นะเราเราต้องหาวิธีเอาแกนด้านในออกครับสีดำๆนะครับ เดี๋ยวผม จะต่อคลิปให้ครับเพราะว่าใช้เวลานานครับเกรงใจท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชมเราได้มาอย่างนี้แล้วครับ ความจริงอย่างง่ายครับมันมีเกลียวนี้ครับ เกลียวแบบนี้ครับเราขันออกครับ ขันออกอย่างนี้เลยครับ จากตัวนี้ถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนครับดูก่อนว่าผมจะใช้ประโยชน์กับเขาอย่างไรนะครับ จับเกลียวนี้นะครับ เราก็อาจสามารถที่จะ ประคองจากตัวนี้ได้ไหมนะครับ ประคองได้ไหมเออน่าจะได้อยู่ครับ เสร็จแล้วเราจะสอดนี่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ สอดเข้าไป เกลียวรัดตัวนี้นะครับ หลุดไหมมันก็หลุดอยู่นะครับ หลุดอยู่เราจะทำอย่างไรนะครับ สอดเข้านี้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้มันก็ความยาวมันก็พอดีนะครับนี่ได้ครับได้ ความยาวพอดีแล้วก็เดี๋ยวตัดตัวนี้ครับ ที่สอดเข้าไป อาจารย์ตัวนี้ก็ดันไว้อ่าลองดูครับลองดู ผมจะตัดนะครับ เอาพวกคัตเตอร์มาก่อนครับ ตัดจุกนี้ออกครับแล้วก็เราแล้วแล้วก็ผูกใหม่ครับ เดี๋ยวเราก็สอดนี้เข้าไปครับ นะครับ ให้มันโผล่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันครับ สอดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็สอดตรงนี้เข้าไป อ้าว เข้าไปก่อนเนาะ ได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ เดี๋ยวครับ <laughs> เอ่อเข้ายังไงดีโอ้ตาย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  มันหลุดอย่างเงี้ยมันยากครับเนี่ยครับโอ้โหตายละเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อน สอดไปไกลๆครับ นี่ครับมันควรจะผมผมจะใส่ยังไงนะจากตอนนี้ให้มันหลุดแบบนี้ครับ สอดยากนะครับแบบนี้นะครับ มาดูครับเออหลุดแล้วหลุดไปแล้ว ดูครับมันเพิ่มความยากให้ผมแล้วครับ ทีนี้นะครับ เป็นผู้ต่อคลิปเองครับ ใช้เวลาท่านผู้ชมไม่นานครับ โอ้ย สอดยากครับท่านผู้ชม เราต้องใช้วิธีนี้ครับผมลองหลายครั้งครับไม่ผ่านครับ ใช้ลวดแบบนี้ครับ เพื่อจะเอาสายเข้านะครับ ลวดใส่เข้าไปครับ เอาใส่เข้าไปก่อนครับ ลวดให้ลวดให้โผล่เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำเอาให้มัน เอาสายตัวนี้ให้มันพับไว้ครับลวดพับไว้ครับดูจะสำเร็จไหมครับ อ่ะ นี่ครับ เราใช้ลวดแบบนี้ครับ ให้น้ำให้ไปก่อนครับเสร็จแล้วก็ดึงครับ แบบนี้ไว้ครับ โอเคครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ ดึงออกครับ ขั้นตอนมันต้อง ใช้แบบนี้แล้วครับ แกะออกอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วลวดเราเจ้าตัวนี้ก็ไปใช้อย่างอื่นได้ครับ อ่าส่วนเสร็จแล้วเราก็จะมา เอานี้เข้าครับ เจ้าตัวไหนเข้าเดี๋ยวหลุดเป็นเรื่องอีกแล้วครับ อันนี้สอดไป อันนี้เข้าไปก่อนเนาะ เข้าไปอย่างนี้ เข้าไปอย่างนี้ ตัวนี้เข้าก่อนครับ เสร็จแล้วเจ้าตัวนี้เข้า เอาละครับทีนี้สำเร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็มาหมุนตัวนี้เข้า เอ๊ะตัวนี้มันต้องอ๋อตัวนี้มันดันอยู่แล้วเนาะ ดันอยู่แล้วเอา ลองเข้าไปก่อน อืม อ้าวสำเร็จครับตรงนี้สำเร็จ อ้าวนี่ผมอันนี้ไว้เพราะว่า <laughs> มัน มันมันเป็นมันมันเขาเรียกว่า สายมันยืดได้ครับ นี่เราก็มาผูกโอ้โหท่านผู้ชมรูมันใหญ่ครับ เราจะผูกยังไงดีเนาะ ไม่ให้มันหลุดนะครับ อืมอ่าอ่าเอออ่าอ่าอ่า นี่ผมจะหาแหวนเล็กๆนี่ครับ นี่แหวนแบบนี้ครับ ผูกเชือกเข้าไปครับ ทดลองดูครับว่าจะสำเร็จไหม ลองดูก่อนครับ ถ้าแหวนตัวนี้ผูกเข้าไปมันจะใส่นั่นได้ไหม เออ ใส่เจ้าตัวนั้นได้ไหม คิดว่าน่าจะได้นะครับ เจ้าในเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียก แผ่นที่ตีนตีนมันอยู่เขาเรียกว่าตีนแล้วนะฮะเท้า <laughs> ติดกับ ผ้าเต็นท์นะครับ ถ้าแหวนใส่จะได้ไหม แหวนไม่ได้แหวนเบอร์ใหญ่ไปครับเอาออก ต้องหาอะไรสักอย่างอ่าอะไรดีนะครับแหวนใหญ่ไป แหวนใหญ่ไปครับ เดี๋ยวผมต่อคลิปไปครับเดี๋ยวก็หาหาของเล่นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราใช้จุกที่เป็นจุกแจ็คที่หัวมันหัวแจ็คนะครับเราก็จะมา เอาสว่านเจาะครับเจาะให้เป็นทะลุแล้วครับเนี่ยครับ เจาะให้ทะลุนะครับท่านผู้ชม เจาะให้ทะลุเลยนะครับ เอาต่อคลิปเลยครับเราใช้จุกแบบนี้ครับอ่า จุกเป็นหัวแจ็คนะครับอ่าจุกเป็นหัวแจ็คเสร็จแล้วเราก็ ผูกเชือกเลยครับ พอจุกหัวแจ็คเนี่ยเราสะเราก็เอา สวเอ่อดอกสว่านไฟฟ้าเจาะครับ นี่เราผูกแล้วนะครับ อ่าผูกแล้วครับผูกเชือกครับผูกผูกให้โตๆครับ ผูกให้ปมมันเยอะๆครับเพื่อจะไม่ให้เขาหลุดครับ อ้าว อ้าว ไม่ให้เขาหลุดแล้วครับทีนี้นะครับเพราะว่าหัวแจ็ค เขารูเล็กครับหัวแจ็คเขารูเล็กเล็กนิดเดียว เสร็จแล้วเราก็มาดึงเอานี้ออกครับ มาเทสดูหัวแจ็คเข้าไหมครับ นี่หัวแจ็คเข้าครับเนี่ยใช้ได้ครับ ไม่หลุดแล้วครับทีนี้เราก็พยายาม ถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็จะ เอาหัวแจ็คเข้าไปใช้ได้ไหมครับ ลองแทงดูครับ อ่าแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาหัวแจ็คเข้าไปให้ได้แล้วครับ อัดเข้าไปดูครับ อ่ามันมันต่ออย่างนี้ครับไม่มันคงจะเป็นแบบนี้แล้วครับ หัวแจ็คแบบนี้ก็คือโอเคแล้วครับ จริงแทงมันก็ไม่หลุดแล้วครับนี่ครับ นอกจากว่าเชือกจะขาดเท่านั้นเอง <laughs> ขาดแล้วตัวนี้หายนะครับหัวแจ็คหายนะครับเออ แต่เราใช้คนเดียวไม่เป็นไรครับเราใช้นะ ถ้าเกิดว่าให้คนอื่นเขายืมนี่ โอกาสเส้นนี้จะขาดได้ ง่ายมากครับ เราใช้คนเดียวเราก็รู้ครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้จะให้มันแข็งก็ไม่ได้นะครับเพราะมันยืดหยุ่นไปมาไปมาแบบนี้ครับ แต่ตัวนี้มันก็จะไปล็อกกับ เขาเรียกว่าตีนอะไรนะ ตีนผ้าใบนะครับตีนผ้าใบเออ ก็ใช้ได้ครับทีนี้ก็สำเร็จครับ เพราะปกติของมันก็ถอดแบบนี้ได้ครับ ดิ้นไปดิ้นมาได้นะครับ อันนี้หัวแจ็คเราเสียบก็เสียบลงดินเลยนะครับ เพราะว่ามันเราไม่มีตัวอย่าง กางเต็นท์ให้ดูครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบ <laughs> ก็ถือว่าถ้าแบบนี้ก็โอเคสำเร็จแล้วครับ เพราะว่าหน้าตาของเขาไอตัวชุดนี้ก็ มีตัวอย่างนี่ก็มาดูครับ ตัวอย่างที่มันสุดแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของเขานะครับมันสุดแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็สร้างเราสร้างขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็ถือว่าใช้ได้ครับนี่ครับ นี่นี่เขาแข็งนะครับ นี่เขากระด้างเดี๋ยวเจ้าตัวนี้มันดิ้นได้นะครับ ดิ้นได้เราจะทำให้ทำง่ายๆไม่ให้มันดิ้น ก็ จะอัดกาวไปจะดีไหม ครับลองดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าแบบนี้มันอยู่ได้ก็โอเคแล้วครับ มันแทงลงพื้นได้ แต่ถ้าจะให้มันแข็งแบบนี้ก็ต้อง เอากาวอัดเข้าไปนะครับ น่าจะดีนะครับ กาวอัดเข้าไปปัญหาว่าเราจะซ่อมได้ไหม มาคิดกันอีกเรื่องหนึ่งครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับจิ้มลงไปปั๊บก็แข็งนะครับมันไงก็ไม่หลุดนะครับแบบนี้นะเพราะมันดันกันครับ เพราะเสามันดันกันไปดันกันมาไม่น่าจะหลุดนะครับแบบนี้แข็งดีครับ เอาละครับการซ่อมก็หา แจ็คไมโครโฟน มาซ่อมครับนี่มันเป็นที่มันเป็นโลหะนะครับ มาซ่อมได้ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับการซ่อมขา เต็นท์ที่นอนกลางแจ้งนะครับบ๊ายบายครับ ฮัลโหลฮัลโหล test เสียง การใช้ไมโครโฟนเขาเขียนว่ามาสมาร์ทโฟนครับว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่านะครับ test เสียง test เสียง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเท่านี้นะเท่านี้นะ